สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน ที่เข้ามารับชม สวนบุญนุชของเรา อันนี้ข้าวโพด ข้าวเหนียวนะ ข้าวโพดข้าวเหนียว เอาปลูกไว้กินเองครับผม ว่างๆไม่รู้ทำอะไรปลูกข้าวโพดไว้กินเอง อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียว ฝักเขาก็อีกประมาณอาทิตย์นึงก็เก็บได้ละเนี่ย ดูตรงนี้ ครับดูตรงนี้ ถ้าบีบตรงนี้แล้ว มัน เป็นคอขวดละบีบเนี้ย เขาเป็นเริ่มเม็ดจะเต็มละ เนี่ยจับตรงนี้รู้เลย จับนี้รู้เลย ว่าเขาเริ่มจะใช้ได้แล้ว อีกอาทิตย์หนึ่งก็ทำการเก็บ เกี่ยวไม่ได้ไปขายครับผมปลูกไว้กิน เองครับข้าวโพดข้าวเหนียว นี่ครับ เริ่มฝักละเริ่มมีแก่แล้ว เริ่มฝักแล้ว ข้าวโพดข้าวเหนียว ฝักก็โอเคอยู่แต่มันจะ เดือนนี้มันเดือนเมษานะ อากาศมันร้อนมาก ร้อนมาก จะให้มันฝักใหญ่เม็ดเต็ม ฝักใหญ่เม็ดเต็มเหมือน ฤดูกาลของเขามันก็คงจะเป็นไปได้ยากครับเพราะอากาศ ที่ลพบุรีนี่ ก็แตะ มันจะแตะ40นะครับผม มัน40แล้ว40กว่าด้วย วันนี้วันศุกร์วันเสาร์เดือนเมษาวันที่ เดือนเมษาที่21หรือ22ไม่รู้ผมไม่ได้จำ เนี่ย อากาศโคตรโคตรร้อนเลยนะ ก็เลยปลูกข้าวโพดไว้กินและทานเองขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ